สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นลวกคอปลาหมึกจ้ามื้อนี้ ซื้อมาสองโลจ้าอันแรกก็ว่าต้มกันก่อนจ้าเครื่องปรุงกันก่อน คำจักหน่อยจ้ามื้อนี้ จ้าต่อไปก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดจ้าจั่งไว้มันคาว มันบ่มีกลิ่นจ้า แล้วก็น้ำเดือดร้อนแล้วมากินนี่
แม่น
จ้า คลิปนี้ก็คือเก่าละจ้าฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มากดไลค์ถูกใจกดแชร์จ้า ต่อไปก็เอาปลาหมึกลงเลยจ้า อืม ลงคนมามีอันนี้แม่
แม่นลวกเขาเดียว
บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มบ่มี
บัว
ส่วนน้ำจิ้มนี่คือน้ำจิ้มเนื้อย่างจ้า
ล้างซื่อ
อีแม่เพิ่นไปซื้อมาจ้า ยังเหลืออยู่ก็เลยเฮ็ดกินน้ำจิ้มลูกชิ้นจ้าไผเฮ็ดซีฟู้ดก็ได้จ้า โอ้ จ้า เนยก็สิ ปิดฝาไว้รอให้มันสุกจ้าบัดทีนี้ง่ายๆจ้าเมนูนี้บ่ฮ้อนบ่มิด
ฮ้อน
จ้าแล้วก็ปิดฝาไว้ก็สิรอให้มันสุกก็ไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้ากินย่างปลาหมึกนำกัน ลวกปลาหมึกอันผักซอยเลย
ลวกย่างมาซั่น
<laughs> เคยกินแต่ย่างเออ ความหน้าความตาเลยมัน
เดี๋ยวออก
อืมทั้งตอนหน่อยไปทั้งไหม เดี๋ยวพิเศษให้น้องก่อน
มาดีจ้า มาจามเกมกันฮอนตอนกินแล้ว ก็เลยมานั่งดีแท้ แต่ละคนนี่จ้า
สอบตอนไงวะ
อันนี้ต้องพวกแม่ผม
ทั้งมันดีแล้วบ่
น้ำจิ้มเนี่ยย่างนะจ้านี่
มันเหลือเนาะ
ที่แม่มันซื้อมามันเหลือจ้า
ต้มใช่ยังนี่แม่
มันแล้วลูก
ตอนแรกว่าเชฟไม่นุ่งดีแล้วนี่แม่เลยว่า ปลาหมึกอยู่ละจ้าว่าเชฟในยามกะหลายมือแล้วกินต่อกัน
อ้วนเอ็นมันเนาะสุดยอด
กินข้าเกียงเลย
เอาของสีเลย
โอ้โหตัวใหญ่เห็นไหม เอาสีเลยวะ
อืม แล้วคือชิบลง แล้วคือไม่เห็นชิบลง เอาถึงนั่งกินอืม
ย้ำบ่ค่ะเอ้า
อืม
กินสิละติ
ลวกนั่งจุ่มนั่งมึง
ความเด้อจ้านี่โลละร้อยจ้า
วางโชว์อยู่
ผมเกิดย้อนหลัง
ว้าวบ่เผ็ด
ผมเกิดใครยินดีย้อนหลังครับผมเขา ว่านั่นจูใจอยู่ ในยางมึงกับมึงเลย
นี่นะถ้ากินจริง
จิ้มยังไง
อืมเห็น
เห็นไหม
ตอนดินนี่มันสุดยอดเลย
เดี๋ยว
เดินปลาหมึกเนี่ย
มันหล่นเขียง
ป้ามีแม่กินน้ำหอนของบรรยากาศแล้วเนาะ
อ่าเอา
นี่นะลมแห้งจ้ะ แล้วบรรยากาศตอนเว้น พุ่นจ้ะ ไอ้ยังมันแรง มันเขาหนา หนาฮ้อนแต่ว่ามันไม่กินละไง
มันหนาวมือนี้ แต่มันหนาวเด้มือนี้ลมบัดมือเลย หนาวบ่เนาะทาง
หนาวอยู่ว่าหนาวอยู่
เนาะ
เนี่ยมีลมมีฝนนะจ้ะหนาวมาเลย
ลมพัด ฟังกินอยู่ไหนนี่หรอ
ตอนนั้นเปลี่ยนมันเนี่ยเนาะ ที่มึง
พอมัน
หืม
ไปดีเนาะ
กระดูกปลาหมึกแม่ อืม
ช่วยตามคำนะจ๊ะแล้วทุกคนมากินคำเนี้ยคำหน่อย ช่วยตามใจ อืม
มันกินในอย่างได้จังเลย
อ๋อตอนนี้หน่อย
ไม่พักไง ไม่พักใจ กับเขาอ่ะ
หืม
กับเขา
ภาษาเขา
นี่ถังไม่รู้ลงดู
ไม่เป็นไง
จ้ะ
อื้อหือ กระดูกปลาหมึกก็มีนะกระดูกอ่อนมัน กึดกึดกึด ว่ามันไหนคือยังเอี่ยนง่วนนี่เนาะแต่ว่ามันเหมือนมันหยาบ
แม่จับปลา
เอาเอามาเลยแล้ว
จับปลาบอกว่า
หืม
ไม่ไหว
อืม
เดี๋ยวนึงละ
มาจากกินกันต่อ ทำยังไงเลย อืม มันนี่ก็เปลี่ยนมุมจ้ะมันมืด ไอ้เอามาไฟมาใส่นี่จ้ะมันได้แกงพอดียังบ่อับ
น้อง ฟังบ่ปากบ่เหรอ
ยังบ่สะท้อนแสง หรือว่ามุมเปลี่ยนไปจ้ะ จังเห็นหมดทุกคนจ้ะว่าอ้ายมากินน้ำมื้อนี้
มันทุกคนกาบอกว่าผู้เฒ่า
หืม
อืมเรื่อง
ก็ว่ามันสิล่ะ
เดี๋ยวบ่
เออ
เดี๋ยวกินมา
อ่า อิ่มแล้วอยู่แล้วครับไงไรเอาพักน้ำมัน
กินเล่นจ้านี่
อืมอืม เรื่อง
นี่ไม่แม่นเนาะมันกินก็ได้
นี่เราเปิดน้ำไปลง
เอาก็
ซื้อมากินเล่นได้ ซื้อมาขอเดมิด เนี่ย
ต้อง
มันสำหรับกินเล่นเนาะ
จับ
กินก็เขาต้องก้อย
กินเล่น
จ้ะ มันก็กินคำสุดท้ายจ้ะนี่แม่อะปลาตามสบายมาเลยอะเอาคำสุดท้าย
อย่าว่างเลยกู
ไงเลยเดี๋ยว
ฟังเนี่ยโอ้ฟังมีเนาะโอ้ยไม่ฟังให้เพิ่งมากิน
บ้านกินตอนนี้หน่อยไหม
มาเอา
ให้
จ้ะ คำสุดท้ายน้ำจิ้มจุกๆ
เอ้าน้องฟ้างมีกี่ที ไก่กับอะไร
เรียบร้อย
อุ้ยฟางอิ่มก่อน
จ้าแล้วคลิปนี้พ่อสมควรอาจารย์ได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าเจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
กินโซบะมีน่ะน้ำตายาไปหมด
อืม ดูอยู่
นี่เป็นยาปั้นแมวนะ เออ ไม่ไปก็ได้
บ๊ายบายจ้ามาหน่อยก็อยากแล้วอยู่ข้างๆเลย